สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้อง ผมแชมป์ปาโป่ง channel นะครับ วันนี้มาเข้าป่ากันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมเข้าป่ามา จะมาตั้งแคมป์ในป่านะครับ จะมา พักแรมสักคืนหนึ่งนะครับ ตอนนี้ผมมาถึง เหมืองเหมืองเก่านะครับเหมืองแร่เก่านะครับ สมัยปู่ย่าตายายเขามาทำไว้นะครับ อันนี้ เดี๋ยว เดี๋ยวผมขออนุญาตกลับกล้องก่อนนะครับ นี่นะครับ อันนี้เป็น สมัยก่อนนะครับ สมัยปู่ย่าตายายเขามาเจาะทำเหมืองแร่นะครับ ก็จะเป็นหน้าผานะครับ หน้าผาสูงประมาณสัก สิบกว่าเมตรนะครับ สูงประมาณสัก สิบกว่าเมตรสิบเมตรยี่สิบเมตรน่าจะได้นะครับความสูง ก็ตอนนี้ผมกำลังหา ที่หาจุดอยู่นะครับ ว่า จะตั้งแคมป์ตรงไหนดี ผมมาดูตรงนี้ก่อนนะครับ ว่าตั้งแคมป์ได้หรือเปล่า อันนี้ก็จะเป็นหน้าผานะครับ ข้างล่างก็จะมีน้ำด้วยนะครับ น้ำยังไม่แห้งนะครับ ยังมีน้ำอยู่ เขียวๆนี้เป็นแหน่นะครับ เดี๋ยวให้ดูรอบๆก่อนนะครับ นี่ก็จะเป็น หน้าผานะครับก้อนหินก้อนใหญ่นะครับ อ่านี่นะครับ อันนี้เมื่อกี้ เมื่อกี้ผมยืนอยู่บนก้อนหินก้อนเล็กนะครับ อันนี้ถอยมาให้ดูนะครับว่า ถอยมาให้ดูหน้าผานะครับ ว่าหน้าผามันใหญ่มากเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้าผานะครับ ต้นไม้ ช่วงนี้ก็จะเป็นหน้าแล้งนะครับ ใบไม้ก็จะแห้งนะครับ ให้ดูรอบๆครับ ผมกำลังตัดสินใจอยู่นะครับว่าจะ ตั้งแคมป์ตรงนี้ดีหรือเปล่า เพราะมันมีน้ำนะครับผมกลัวว่า จะมีตัวอะไรมากินน้ำเปล่าไม่รู้นะครับกลางคืน ก็ยังสองจิตสองใจอยู่ครับว่าจะตั้งแคมป์ตรงนี้ดีหรือเปล่า เดี๋ยวยังไง ก็ลองไปดูที่อื่นก่อนนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวไปกันเลยครับ เดี๋ยว ผมจะถ่ายข้างบนให้ดูนะครับ ว่ามันลึกแค่ไหนนะครับว่ามันใหญ่ขนาดไหนนะครับเดี๋ยวจะให้ดู เมื่อสมัยก่อน นานมาแล้วนะครับสมัยตอนที่พวกผมยังเด็กๆนะครับ มาทำเมืองแรกนะ นี่ก็จะเป็นแร่ที่เขาระเบิดแล้วก็ เป็นที่เขาระเบิดแล้วก็ตุนมันไว้นะครับ นี่ครับนี่ ตรงนี้ได้ไหมครับ ตรงนี้เราจะ ขอตั้งแคมป์ได้ไหมครับ เป็นช่องเลยนะ บ่อเมื่อกี้ให้ดูนะครับบ่อมันใหญ่มากเลยนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้ขึ้นมาที่ ข้างบนแล้วนะครับ นี่ถ่ายข้างล่างให้ดูนะครับนี่นะครับข้างล่างเมื่อกี้ เมื่อกี้ผมอยู่ที่บ่อน้ำเขียวๆนั่นนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับใหญ่มากเลยครับ อันนี้เป็นหน้าผานะครับเห็นไหมครับ เดี๋ยวขออนุญาตกลับกล้องแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวผมจะถ่าย รูปผมนะครับ นี่ครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ บนปากบ่อนะครับ นู่นนะข้างหลังนู่นข้างหลังผมนะจะเป็น บ่อเมืองแร่เก่านะครับ ซึ่งเป็น นานแล้วนะครับบ่อนี้ น่าจะประมาณสามสิบสี่สิบปีแล้วนะครับใหญ่มากเลยครับ เดี๋ยวให้ดูรอบๆนะครับ ลึกมากนะครับเห็นไหมครับลึกมากนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปหาที่ตั้งแคมป์ก่อนนะครับ ไอ้ตรงนี้ผมตอนแรกผมกะว่าผมจะตั้งแคมป์ตรงนี้ครับแต่ว่า คิดๆดูแล้ว มันมีน้ำนะครับ ก็กลัวว่าจะมีกลางคืนจะมีตัวอะไรลงนะครับ กลัวว่าจะมี สัตว์ป่า ลงนะครับก็เลย หาที่ใหม่ดีกว่าครับตรงนี้ ดูแล้ว น่าจะไม่ดีครับก็เลยเดี๋ยวไปหาที่ใหม่ดีกว่านะครับ นะครับเดี๋ยวเราไปหาที่ตั้งแคมป์ก่อนครับ นี่นะครับ มีต้นมะขามด้วยนะครับ เห็นไหมครับ ข้างบนข้างบนต้นนี้เป็นต้นมะขามนะครับ ก็ น่าจะต้นมะขามต้นนี้ก็น่าจะอายุหลายปีแล้วนะครับ เราสังเกตสังเกตนะครับ ต้นใหญ่นะครับ ก็น่าจะเป็นพวกปู่ย่าตายายเขามาทำแร่นะครับ แล้วก็เอามาปลูกไปนะครับ น่าจะมากินแล้วก็ ขึ้นนะครับ ดูนะครับต้นใหญ่มากเลยครับต้นมะขาม อันนี้นะครับ เป็นต้นมะขามนะครับ สมัยก่อนเขาน่าจะ เอามากินแล้วก็ คงจะงอก แล้วก็โตได้ขนาดนี้นะครับ โอเคครับ เมื่อกี้ผมก็ เมื่อกี้ผมก็ได้ ถวายน้ำส้มนะครับ ศาลเจ้ามานะครับ <coughs> ศาลเจ้าเก่าแก่นะครับ ของ ปู่ย่าตายายของเรานะครับ ที่เขามาทำเมืองแร่แต่ก่อนนะครับ ผมก็ถวายน้ำส้มไปขวดหนึ่งนะครับ แล้วผมก็ได้ขอให้เออเดินทางปลอดภัยนะครับ ให้ตั้งแคมป์วันนี้ปลอดภัยนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผม ว่าผมจะ ตรงนี้นะครับ ออกไปตั้งแคมป์ตรงนี้นะครับ นี่ครับที่มันจะราบนะครับ ที่มันจะราบเสมอนะครับ อันนี้ก็จะเป็นป่าเต็งรังนะครับ ป่าเต็งรัง ที่ก็จะราบราบนะครับ จะ อย่างนี้เลย ออกไป ถึงผ้าใบที่นี้นะครับ ผมลืมเอาเชือกมานะครับเดี๋ยวผมจะใช้เถาวัลย์มัดนะครับ เถาวัลย์ก็มัดได้นะครับถ้าเกิดว่าไม่มีเชือก เวลาเราเข้าป่านะครับ ถ้าเกิดว่าเราลืม เราก็หาเถาวัลย์มามัดได้นะครับ เราก็จะก่อไฟกองเล็กๆครับเราจะก่อกองไม่ใหญ่ครับเพราะว่าเราก่อไฟจะไม่ป่าครับเดี๋ยวเราจะทำก่อนก่อ มีเสียงใครมาไม่รู้ครับ เดี๋ยวไปดูกันนะมีเสียงอะไรมาไม่รู้ เดี๋ยวเราแป๊บนะ เสียงอะไรก็ไม่รู้ เนี่ยนะเสียงมาจากข้างล่างนะครับ เสียงอะไรไม่รู้มาจากข้างล่างนะ เอามีคนมาครับ เอา เอา ไปไหนพี่
ไง
แทงไง
อ่า
เอา พี่ไปไหนมาพี่จะกลับบ้านเนี่ย เราเจอใครก็ไม่รู้ครับเขาเขาบอกว่าเขาจะกลับบ้าน พี่ไปไหนมาครับ
มันคือชิดูอ่ะ
อ๋อพี่เขามาหาผักนะครับเก็บผักหวานหน่อยดิใช่ป่ะ
อืมห้องนี้
อ้าวแล้วทำไมพี่มาทางเนี้ย
มันถ่ายไง
อ้าวกลับบ้านกลับท่านทางนี้ไม่ได้พี่ นี่นะครับตอนนี้ผมเจอ พี่คนหนึ่งนะครับเขาเป็นกะเหรี่ยงนะครับเขามาหาผักนะครับ เขาโจรหนึ่งแค่ผายใหญ่แล้ว
เนี่ยพยายอ่ะ
อ่านี่เขาบอกว่าเขามานานแล้วนะครับ เอาแล้วอันนี้พี่จะกลับทางไหนครับเนี่ย น้ำไทยง่ายบุกเขาเปิดอะ
รู้อยู่คู่อ่ะ
ไทยแล้วก็
เบื่อ
แล้วไทยแล้วก็ระเบิดเบอร์เอหนึ่งไก หนึ่งไกละอโย ไทยง่ายซีเอ
อ๋อ
อโยไทยทางโลกคุณหลงพูดอ่ะมันก็พูดบอก
อ๋อ
อันนี้พี่เขาจะกลับบ้านทางนี้นะครับมันไม่ใช่ทางนะครับไอ้ทางนี้มันเป็นทาง ทางที่เมื่อกี้นะครับที่เรา ที่ผมไปมาเมื่อกี้เนี่ย มันเป็นบนเขานะครับ พี่ของใส่จะหลงป่ามาหลงป่าไปมั้ง อายุน้ำมันไทยง่ายไหมอ่ะ
อืม
น้ำมันไทยง่ายน้ำมันไทยกระเดินหลังไข่ก็ น้ำมันไทยกระเดินหลังไข่ก็อยู่ต้องไปทางนี้
สัตว์รู้
อ่าต้องกลับทางนี้ น้ำมันไทยแล้วก็เลยเพิ่มน้ำมันไทยง่ายนะ
อ่า
อันนี้เดี๋ยว เดี๋ยวเอามีเอาที่อย่างไหนก็ทีอ่ะ
เอาแล้วมีใครมั้ง
อ่าพี่เขายังไม่ได้พี่เขาบอกเขากินตั้งแต่ตอนเที่ยงแล้วนะครับ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวผมมีน้ำขวดนะครับเดี๋ยวเอาน้ำเขากิน ผมมีน้ำส้มเลยขวดนึงนะ เดี๋ยวเอาน้ำส้มให้พี่เขากินนะครับ เนี่ยผมมีแค่นี้นะครับผมเตรียมมา สองขวดครับ เดี๋ยวจอนโอเทแล้วก็ เดี๋ยว
เก็บแล้วอ่ะ
ครับพี่เอาหัวฝากกินนะครับ ไอ้เนี่ยจอเดี๋ยวไทยกระเดือดเลยหรือเปล่านะ
เออ
ไทยกระเดือดแล้วก็ไทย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 รู้นะโอ้ได้ภาษาครู แล้วไทยหลังแล้วภาษาครูนะไทยชานะบอละ โอเค
สบายอยู่ฮัลโหล
ครับพี่เขากลับแล้วนะครับ พี่เขาจะกลับถูกวันไม่รู้นะครับ เมื่อกี้พี่เขาเดินมาจากทางนี้นะครับพี่เขาบอกเขาจะกลับบ้าน แต่ว่าพี่เขาจะหันหน้าไปทางนู้น ถ้าทางนู้นจะเป็นทางขึ้นเขานะครับมันจะไปไกลนะครับพี่เขาจะกลับถูกวันไม่รู้ครับเนี่ยไปแล้ว นู่นพี่เขาไปนู่นแล้ว มายังไงไม่รู้นะครับ นู่นไปนู่นแล้ว พี่เขาไปแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เหลือแต่เรานะครับ ไม่รู้ว่ามายังไงนะครับพี่เขาอะ พี่เขาบอกว่าเขามาตั้งแต่ตั้งแต่เช้าเช้าแล้วนะครับยังไม่ได้ ได้ ผักเลยนะครับ มัวแต่หลงหรือเปล่าไม่รู้นะ ก็เถียงที่ป่าติงลังก็จะมีผักหวานนะครับอันนี้เป็นป่าติงลังนะครับ เขาก็จะมีผักหวานมีอะไรนะครับ ไม่รู้ว่าเขาได้ผักมั้งหรือเปล่าเมื่อกี้เนี่ยทางเขาก็ไม่ได้บอกนะครับ เนี่ยนะครับ เราเจอชายแปลกหน้านะครับ คน เที่ยวป่านะครับ หาของป่านะครับน่าจะเก็บผักเก็บผักหวานนะครับ หลงเปล่าไม่รู้นะครับเพราะว่าเขาบอกว่าเขาจะกลับบ้านแต่เขาเดินหันหน้าไปทางนู้นหันหน้าไปทางเขาฝั่งนู้น นะครับผมก็เลยให้เขากลับไปทางนี้ผมก็เลยบอกทางออกไป ไม่รู้ว่ามายังไงนะครับ น่าจะเป็นกะเหรี่ยงนะครับ เพราะว่าพูดกะเหรี่ยง ผมพูดไทยกับเขานะเขาฟังรู้เรื่องป่ะไม่รู้นะครับ เขาพูดกะเหรี่ยงครับผม มายังไงก็ไม่รู้นะครับผมก็มาคนเดียวด้วย ผมก็กลัวนะครับ พี่แกก็ กลับถูกหรือเปล่าไม่รู้นะครับผมบอกแต่ว่าผมบอกทางมาแล้วแหละ ผมก็เป็นห่วงแกนะครับเนี่ย โอเคนะครับ เดี๋ยวผมผมตัดสินใจนะครับเดี๋ยวผมจะตามพี่แก ลงไปก่อนนะครับ ลงไปดูแกก่อนนะครับว่าแกลงไปถูกหรือเปล่า เดี๋ยวกลัวแกจะลงนะครับเพราะว่า ขึ้นมาไกลเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวกลัว แกกลับไม่ถูกเพราะว่าทางก็ เส้นทางก็มีหลายเส้นนะครับมีหลายทางเดี๋ยวกลัวแกจะกลับไม่ถูกนะครับเดี๋ยวผมจะลงไปดูแกก่อนนะครับ วันนี้เราก็น่าจะไม่ได้ ไม่ได้ ค้างที่นี่แหละครับ เพราะผมเป็นห่วงแกครับ เดี๋ยวยังไงเราจะตามลงไปดูแกก่อนนะครับว่าแกไปถูกหรือเปล่าโอเคครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะตาม พี่เขาดูนะครับ ว่าพี่เขาไปถูกทางหรือเปล่านะครับ ป่าเต็งรังก็ จะเดินลำบากนะครับ เพราะว่ามันจะเหมือนกันหมดแหละนะครับ ถ้า ไม่ชำนาญทางก็อาจจะหลงเอาง่ายๆนะครับ ยังไงก็ต้องขออภัย เอฟ ซี ด้วยนะครับที่เราไม่ได้ค้างนะครับ โอเคนะครับยังไงก็ ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะได้รีบตามพี่แกไปนะครับเดี๋ยวพี่แกจะไปไกลขึ้นนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ โอเคนะครับสวัสดีครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ